เคยเห็นไหมคะลูกค้า Hyundai H-1 ที่ผลิตมาเพียง สองร้อย คันเท่านั้น วันนี้หนึ่งใน สองร้อย อยู่นี่แล้วนะคะ ก็คือรุ่น Impressive นั่นเองนะคะ รุ่นหายากมีซันรูฟนะคะ ภายในเบาะลายสวยมากๆ แล้วก็ได้ทีวีถึง สาม จอ และความพิเศษคันนี้ของแถมของแต่งมูลค่ากว่า สองแสน บาท ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวการจะพามาดูเลย แต่ก่อนหน้านั้นต้องมาดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเด็ดสุดแน่นอนนะคะ เพราะเป็นรถที่ผลิตเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้น กับนี่เลยค่ะ Hyundai H-1 สองจุดห้า Impressive นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด การต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะจะเป็นโฉมสุดท้ายของตัว H-1 แล้วจริงๆ เพราะว่าเป็นกระจังหน้าไดมอนด์แบบนี้นะคะ และคันนี้ความพิเศษนั่นก็คือฟรีของแถมของแต่งมูลค่ากว่า สองแสน บาทลูกค้า แต่งอะไรบ้าง ระบบกล้องรอบคันก็แต่งนะคะ และที่สำคัญฟรีเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนั่นเอง ประตูไฟฟ้าถึง สาม บานกันเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้สุดๆของจริงนะคะ และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าราคาสุดแสนจะพิเศษ การตั้งขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ หายากสุดๆนะคะ และสวยมากๆ ใครอยากได้ฮุนไดสีขาวต้องดูให้ดี และยังได้ป้ายทะเบียนฟ้ารอยสองด้วยนะคะ ภาษีถูกแน่นอนเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ การต้องอธิบายก่อนว่ารอยสองป้ายทะเบียนฟ้าไม่ใช่รถขนส่งนะคะ ลูกค้าเป็นรถบุคคลที่นั่งเกิน เจ็ด ที่นั่งเท่านั้นเองนะคะ ก็คือรอยสองนะคะ แล้วนะคะ การบอกเลยว่าการมีเบาะ วี ไอ พี ให้มีเบาะเดิมให้นะคะ ต้องขอย้ำนะคะคำว่าแถมฟรีนะคะลูกค้าแถมฟรีเบาะ วี ไอ พี แต่รถคันนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะเดิมมีอยู่ครบนั่นเองนะคะ แล้วนะนี่มาดูเลยกระจังหน้าไดมอนด์สุดแสนหรูของเรานะคะ รุ่นสุดท้ายโฉมสุดท้ายของจริง แล้วก็ติดตั้งเพิ่มก็คือเป็นระบบกล้องรอบคันนั่นเอง อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะลูกค้า ไม่ถูกนะคะ และความเหนือของตัว Impressive นั่นก็คือจะได้สีขาวนั่นเองลูกค้า เพราะปกติ Hyundai H หนึ่ง ป้ายทะเบียนฟ้าจะไม่มีสีขาวนะคะ ลูกค้า ตัวที่มีสีขาวเพิ่งจะมาผลิตผลิตใหม่ก็คือพวก Elite เอ็น เอส Elite เอฟ อี อะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนั้นคือโฉมเพิ่งจะมาใหม่ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะ โอ้โห หมดจากป้ายแดงก็คือผลิตมาขายก็หมดเลยนะ เพราะว่าน้อยมากและลูกค้าอยากได้มาก เพราะข้อดีก็คือมีซันรูฟนั่นเองลูกค้า และลายตรงนี้นี่การให้ดูเลยเป็นลาย Impressive นะคะลูกค้า ถ้าเป็นตัวพวก Elite พวกนี้จะไม่มีนะคะ อันนี้คือลาย Impressive เท่านั้นนะคะ และตัวแม็กจะเป็นลายเฉพาะของ Impressive เหมือนกัน โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้เฉพาะเยอะมากนะคะ ลายสวยมาก น่าจะเป็นแม็กลายสวยที่สุดของ Hyundai แล้วนะ ถ้าถามการเป็นโครเมียมสลับกระเทาดำนะคะ และยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลย โอ้โห ได้ยางใหม่อีกแล้วนะคะ คันนี้ของแถมเยอะมาก ของแต่งเยอะมากจริง และตัวกล้องรอบคันก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ การบอกเลยว่ามีกันศาสตร์สวยมาก และคันนี้พิเศษก็คือ แต่งเพิ่มนะคะ นั่นก็คือประตูไฟฟ้าถึง สาม บานลูกค้าซ้ายขวาแล้วก็หลัง อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เพราะปกติรุ่นของเขาไม่มีนะคะ ลูกค้า และยังจะแต่งเบาะ วี ไอ พี สุดหรูให้ด้วยของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าใครอยากได้นะคะ โอ้โห ของใหม่นี่คือแบบว่าเยอะมากๆสำหรับคันนี้ และนี่การให้ดูเลยไล่มาเลยลูกค้าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครอยากได้ อยากเป็นคนที่แบบว่า unique rare item ไม่เหมือนใครนะคะ ต้องรุ่นนี้เท่านั้น นี่ฝาท้ายยังฝาท้ายไฟฟ้าอีกต่างหากบอกเลยคันนี้ ของแต่งจัดเต็มแน่นอนนะคะ และ การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีไขเดิมๆสวยมากนะคะ ยังจะได้ม่านรอบคันอีกโอ้โหบอกเลยคันนี้ได้แบบเยอะมากๆ และภายในนะคะ ใหม่มากไม่มียันไม่มีอะไรตรงเพดานเลยนะคะ แล้วก็เบาะทุกที่นั่งใหม่จริงๆ ไม่ใหม่ได้ไงยังคลุมพลาสติกอยู่เลยลูกค้า โอ้โห บอกเลยว่าใครอยากได้ใครหาใช้อยู่ อย่าพลาดเลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านี้นะคะ คือปิดเปิดไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นี่คือ ถ้าถามการการบอลเหนือกว่า Deluxe อีกนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะลูกค้าปกติใช่ไหมคะ Deluxe ก็จะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันใช่ไหมคะลูกค้า แต่คันนี้นะคะเป็น Impressive นะคะ ปกติไม่มีประตูไฟฟ้า ไม่มีกล้องรอบคัน แต่คันนี้แต่งมาให้แล้วนะคะ ทั้งประตูไฟฟ้า สาม บาน โอ้โห ไม่เหนือได้ไงได้ไปถึง สาม บาน กล้องรอบคันก็มีนะคะ แล้วก็ cruise control ก็มีแล้วนะคะ และยังได้เพิ่มเติมก็คือซันรูฟนั่นเองนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้เหนือกว่า Deluxe อีกนะคะ และใครอยากดูภายในแล้วคะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะบอกเลยว่าภายในหรูมากนะคะ ลูกค้าสวยมาก และออปชันของตัว Impressive การต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะคะ ลูกค้าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ สิ่งแรกที่เห็นลายเบาะเลยลูกค้า ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะคะ โอ้โห เบาะลายสวยมากนะคะ เป็นลาย diamond cut นั่นเองนะคะ ทุกที่นั่งจะเป็นลายนี้นะคะ และลูกค้าดูตรงประตูดูอะไร โอ้โห ใหม่มากๆนะคะ คันนี้คือใหม่จริงๆ และที่สำคัญตรงคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลย มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และ จอนะคะ จะเป็นจอระบบสัมผัสนะ Pioneer ตามรุ่นนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมนี่ลูกค้า ระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะ บอกเลยว่าใครอยากได้ระบบนี้นะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม อันนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ไม่คิดเงินเพิ่มนะคะลูกค้า เพราะว่า ติดตั้งมาเลยนะคะ เราสามารถที่จะดูได้เลยนะคะ จะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้นะคะ ใส่แผ่นนี่ใส่แผ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าตัว Pioneer ตัวนี้ก็คือสามารถใส่แผ่นได้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ แยกหน้าแยกหลังนะเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ พวงมาลัย multifunction ถ้าเป็นตัว Impressive แล้วนะคะ ลูกค้าจะมี Cruise Control แล้วด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชันดีมากนะคะ แล้วก็นะคะ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะมีเปิดปิดประตูไฟฟ้าซ้ายขวาหลังนะคะ central lock นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านี่ลูกค้าอยากให้ดูตัวเบาะสวยมาก การชอบมากแล้วฝั่งคนขับจะมีที่เท้าแขนด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้คนขับขับขี่สบายมากๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหแขนนี้คือไม่มีที่วางกันเลย และออปชั่นไม่พูดถึงจะได้ยังไงลูกค้า นี่เลยซันรูฟมีให้ถึง สอง ช่องนั่นเองนะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่ การจะเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนนะลูกค้า นี่สามารถเปิดได้เลย อันนี้ช่องเล็กนะคะ ลูกค้า แต่ข้างหลัง การให้กล้องขยับไปข้างหลังเลย และข้างหลังนะคะ ลูกค้า สามารถที่จะเปิดไฟฟ้าเลยช่องใหญ่มากนะคะ บอกเลยว่าใครอยากหาอยู่ต้องไวเลยนะคะฮุนไดมีซันรูฟแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเองนะคะ ซ้ายขวาหลังสวยมากๆ และที่พลาดไม่ได้นี่เลยลูกค้า book service นั่นเองนะคะโหกระเป๋ามาแบบว่าหรูมากแล้วก็คู่มือการใช้งานฮุนไดนะคะ คู่มือการใช้งานหน้าจอ แล้วก็คู่มืออ๋อการใช้งานในส่วนของซันรูฟนั่นเองลูกค้า แล้วนี่เลย book service นะคะพลาดได้ยังไงลูกค้า และ warranty นะคะ ลูกค้านี่ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ คันนี้ยังอยู่ใน warranty อยู่นะคะ ก็คือหมดน่าจะปีหน้า เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถคันนี้นะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบหก ก็ปีหน้านะคะ ถึงจะหมด warranty นั่นเอง แล้วนี่ลูกค้าดู เข้าไม่พักเลยนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ และระยะล่าสุด อ๋อ เพิ่งจะเข้าเมื่อเดือน สอง เดือนกุมภาปีนี้นี่เองนะคะ ลูกค้า ลูกค้าซื้อไปนู่นเลยไปเข้าปีหน้าเลยนะคะ หนึ่งหมื่น โลนั่นเองนะคะ แล้วลูกค้าการบอกเลยว่ารถที่ดูแลศูนย์แบบนี้นะคะ ดีมากนะคะทำให้เรารู้ว่าเจ้าของเดิมรักรถดูแลรถไม่ได้ปล่อยรถให้ทิ้งเลยนะคะ และอย่างหนึ่งลูกค้าได้ไปนะคะ สบายใจได้เลยว่านะคะรถนะคะได้เปลี่ยนการบำรุงรักษานะคะ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะทำให้รถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ บอกเลยว่าข้อดีของรถคันนี้คือเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะและเป็นข้อดีนะ แล้วลูกค้าได้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ จากที่เจ้าของเดิมดูแลมาดี จะไม่ดีได้ไงลูกค้าดูภายใน โอ้โห แทบจังจะห่อพลาสติกเลยอะ่ะ คือภายในสะอาดมากและคันนี้การบอกเลยว่าใหม่มากจริงๆนะคะ ดูพื้นดูอะไรเลยลูกค้า คือค่อนข้างใหม่กันเลยนะคะ และการแถมฟรีเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูนี่ เดี๋ยวการจะปรับให้ดูขึ้นก่อนนะคะ โอ้โห สวยมากอ่ะ การชอบมากเลยลูกค้า คือมันหรูจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวการ ปรับให้ดูเลยนะคะ ปิดประตูไฟฟ้าก่อน โอ้โห ร้อนแดดไหมคะลูกค้า หรือจะปิดสลูป <laughs> อ่า นี่เห็นไหมคะ พนักพิง แล้วก็เลื่อนหน้า เลื่อนหลัง การบอกเลยว่าอันนี้นะคะ เหนือกว่าตัวแกนซาเล็กอีก ปกติเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแกนซาเล็กใช้มือนะคะ ลูกค้า นี่ แล้วก็ พนักพิงใช่ไหมคะ อันนี้คือเท้านั่นเองนะคะ ขานั่นเองนะคะ ใครอยากจะนอนแบบราบไปเลยก็ได้นะคะ และความพิเศษของเบาะนี่ก็คือนวดได้อุ่นร้อนเย็นก็ได้นะคะ ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าการขอย้ำของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้มีการใช้งานนะคะ และที่พูดถึง นะคะ ก่อนหน้านี้นี่ซันรูฟใช่ไหมคะลูกค้า ข้อดีของซันรูฟฮุนไดอย่างหนึ่งคืออะไรลูกค้า สามารถนี่เปิดปิดตรงนี้เองไม่ต้องตะโกนบอกคนข้างหน้าให้ปิดให้ไม่ต้องนะคะ นี่เลยการปิดตรงนี้เองได้เลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดหรูของจริงนึกว่านั่งออพาร์ตเลยลูกค้านะ มีซันรูฟนะคะ เบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้า และก็นี่เลยลูกค้า ทีวีถึง สาม จอนะคะ นี่จอข้างหลังนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ และมีม่านบังแดดให้รอบคันด้วย สำหรับคันนี้การต้องบอกก่อนว่านะคะ คือเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเดิมๆนะคะ นี่เบาะทุกเบาะนะคะ สามารถใช้งานได้และเบาะเดิมใหม่มากๆ เป็นเบาะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ลายเขานะคะ จะเป็นลายเฉพาะของตัว Impressive นะคะ ลูกค้าจะหาลายนี้ไม่ได้จากรุ่นอื่นๆแล้วนะคะ และเบาะใหม่มากสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ บอกเลยว่าแทบไม่ได้ใช้เบาะกันเลยทีเดียวนะคะ ขับแบบว่าอย่างเดียวเลยภายในถึงได้ใหม่ได้ขนาดนี้ และมาพร้อมด้วยเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูแบบนี้ ใครอยากได้การบอกเลยว่าต้องรีบต้องไวนะคะ อย่างที่การย้ำผลิตเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้น และวันนี้ทั้งหมดที่การรีวิวในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากลูกค้า สำหรับคันนี้เหมาะกับใคร การบอกเลย โอ้โห เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะ ไม่ว่าจะมีลูกนะคะ ที่ไปโรงเรียนเด็กๆชอบแน่นอน นั่งเบาะ วี ไอ พี เสร็จแล้วมีทีวีให้ดู ซันรูฟก็มีเวลาพาเขาไปเที่ยวนะสวนสัตว์เลยให้อาหารสัตว์ โอ้โห จีราฟ การบอกเลยว่าเด็กชอบมาก เพราะการพาลูกไปแล้วนะคะ ลูกการชอบมากๆ และอย่างหนึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ พาท่านไปเที่ยวเหนือใต้ โอ้โห ไม่เหนื่อยแน่นอน ภายในกว้างไว้ของได้เยอะ การบอกเลยว่าตอบโจทย์ครอบครัวอย่างแท้จริงนะคะ และก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล อึดทนไม่จุกจิก ลูกค้าชอบถามการว่าคุณการฮุนไดนี่จุกจิกไหม การบอกเลยว่าไม่จุกจิกแน่นอนลูกค้า เพราะเครื่องยนต์ของเขานะคะ ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้ว รุ่น เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ทำให้มีการพัฒนานะคะ ทำให้ลูกค้าเวลาเอ้ยใช้รุ่นแรกๆ เอ้ยไม่ดีตรงไหนนู่นนี่นั่นเขาพัฒนาทำให้รุ่นสุดท้ายบอกเลยว่าโอ้โหใช้งานได้แบบว่าดีเยี่ยมนะคะ ไม่จุกจิกเลยนะคะ เครื่องเกียร์นี่คือ ดีมากนะคะ อันนี้คือการบอกเลยว่าเพราะว่าการ ลูกค้าก็รู้ถ้าติดตามการมาการขายฮุนไดเยอะมากนะคะ แทบจะไม่มีลูกค้าที่โทรมาเลยค่ะว่าเครื่องพังเกียร์พังนะคะ ลูกค้า และเดี๋ยวการจะพาไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ไม่เชื่อใช่ไหมคะลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ และเดี๋ยวการเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยลูกค้านี่ใหม่มากนะคะ โอ้โหร้อนเลย เพราะว่าสตาร์ทมานานนะคะ ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยลูกค้า ไม่มีไขอันนี้ฝากระโปรงหน้านะคะ ห้องเครื่องนะคะ ที่กันความร้อนเดิมๆ ตัวน็อตรูน็อตอะไรเดิมทั้งหมดนะคะ คันนี้สวยมาก เครื่องได้รับการดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเมื่อเดือนสองนี้เองนะคะ เครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอึดทนอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้คือใหม่มากจริงๆลูกค้า และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ ต้องรีบต้องไวกันเลยนะ เพราะรุ่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ลูกค้า ผลิตเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้นนะคะ และวันนี้อย่างที่การบอกฟรีของแถมของแต่งมูลค่ากว่า สองแสน บาท ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะ ถูกมากนะ ใครที่อยากได้นะคะ การบอกเลยว่าซื้อสดไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ดาวน้อยมากนะคะ ลูกค้าโทรมาเข้ามาคุยมาปรึกษากันได้เลย ได้ดอกเบี้ยถูกแน่นอนเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อยากได้นะคะ ทักมาเลย inbox มาเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือลูกค้าที่อยู่ ใกล้ๆนะคะ อยู่จังหวัดใกล้ๆ หรืออยู่ที่นี่นะคะ อยากจะเข้ามาดูรถก็ได้เลยนะคะ ร้านการอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าคุณการไม่สะดวกเข้ามาเลยนะทำยังไงได้อยากได้คันนี้มากๆ หามานานแล้วสวยๆแบบนี้ได้เลยลูกค้าเรานะคะ มีน้องๆเซลล์นะคะ ที่ได้รับการ train การดูแลนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามา inbox เข้ามานะคะ เราจะให้น้องๆดูแลเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูรถนะคะวิดีโอคอลดูรถหรือส่งรีวิวให้นะคะ หรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ บอกเลยว่าน้องเซลล์จะดูแลทุกขั้นตอนนะคะ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ การเตรียมเอกสารการคุยกับไฟแนนซ์หรือเวลาที่ส่งรถให้กับลูกค้าผ่านรถสไลด์ น้องๆจะทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้ายืนยันว่ารถออกจากร้านแล้วนะลูกค้านะคะ ลูกค้าจะได้รับรถสวยที่บ้านกี่โมงนะคะ บอกเลยว่านะคะได้รับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครที่ติดตามจะรู้เลยว่าร้านเราขายจริง มีหน้าร้านจริง ซื้อออนไลน์ได้จริง ส่งจริง รถสวยจริงถึงหน้าบ้านนะคะ บอกเลยไม่ซีสัวทำนะคะ การดูแลลูกค้าดูแลนะคะกำกับทุกอย่างนะ เพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงจริง ๆนะคะ อยาก <coughs> การเลยต้องดูแลทุกขั้นตอนไม่ว่าตั้งแต่รถเข้ามานะทำนะลูกน้องล้างรถนะคะ ขัดสีเคลือบสีอย่างคันนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าจะออกรถนะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ